สวัสดีครับ วิถีนาทาม ลงตกปลาอีกแล้วครับ มือนี้มือวันเสาร์ วันนี้วันที่เท่าไหร่ เสาร์วันที่6พี่น้อง เสาร์ที่6ธันวาคม 68ไปเรือไหลไกล ให้น้องปันผู้ขับ ให้น้องปันผู้ขับ น้องปันขับเรือ มากันหลายคนครับ 6-7 คน มีเป้ พี่ตี ช่างพล
สวัสดีครับ
โอ้โห
ผมต้องเสียงดังไว้ก่อนไม่รู้นะ
เดี๋ยวเข้าไปตกยังกัน รอติดตามกันมั้งครับ ตอนนี้เพิ่งออกจากฝั่งเนาะ เพิ่งออกจากฝั่ง อยู่สัตหีบเด้อพี่น้อง กำลังจะออกไปตกปลา คอยติดตามไปครับผม แสงสีแห่งท้องทะเลพี่น้อง แสงสีแห่งท้องทะเล เดินทางมาเลย เกือบ2 ชั่วโมงแล้วพี่น้องมันถึงหมายอยู่ ไกลแห้ง ไกลจน บ่เห็นฟังแล้วเนาะ มืดๆเลยเนาะจังหน่อย เดี๋ยวถึงหมายไปติดตามกันไปครับผม
ลอยอยู่เลยลอยไปเลย
ถึงหมายแล้วครับ
ครับวันนี้ลุ้นนะครับว่าจะได้ไม่ได้ครับวันนี้ถึงหมายแล้วครับ
สิตีมาจากกรุงเทพครับผม
อย่าไปปล่อยล็อกไปเลย
ถึงหมายแล้วหลังจากเดินทางมา2 ชั่วโมงครึ่ง
มาครับ
ถ้าเราไม่มี
ฮะเฮ้ยปล่อยไว้
ลุงชายได้แล้วครับ
ปล่อยไว้
ไอ้นั่นไปไหนแล้ววะไอ้กระถางที่มึงเอาไว้
หรือว่าลุงชายได้แล้ว
อยู่ไหน ฮะ
ไฟกดมา
กระถางที่มึงเอาไว้ใส่เหยื่อมึง
นี่ใส่เหยื่ออยู่นี่
อ๋อ
ดูนะครับ
ใส่เหยื่อไปเลย
ไม่เป็นไรเช็ดเชือกก็ได้
เช็คเลย
อ๋อพันในเบิร์ดนี่หว่า
เช็คเหยื่อ
อ้าว
เช็คเหยื่อ
พันครับพัน
ติดหอยเบิร์ดอีกแล้ว
ใช่ไหมกดปุ่มเดิมไหมนะ
ฮะ หลุดแล้วเหรอ
ปลาอยู่ไหม
ปลาอยู่ไหม
ปลาบินปลาบิน
ปลาอยู่ของไอ้เบิร์ดหรือเปล่าไม่รู้
ปิดที่เดิมไหม
กูเหยื่อหมดแล้ว
จับอยู่มันก็ดึงขึ้นไปดิ
โอ้โหมันไหลเร็วมากเลยสี่ลูกอ่ะ มันติดหอยเบิร์ดตลอดเลยถ้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวใช่มาเร็วติดของเรา
ปิด
ปิดยัง
ปิดไง
ขึ้นมาขึ้นมา
ปิดไฟ
แช่ไว้
โอ้มันก็ไปไกลเถอะวะ
ไอ้สัตว์รอว่าหนวด
ไม่ปิดไฟ
ของพี่ตีอยู่ข้างนอก
เออนั่นล่ะของตัวขึ้นมา
โดนเนี่ยเหยื่อหมดเลยสัตว์หนวด
มันพันแล้วมันพันแล้วนะ
เออมันเล็ก
ขึ้นมา
ไฟปิดไง
เหยื่อ
กดแช่ไว้
กดออก
อันนี้คือปิดแล้วใช่ไหม
อันเดียวอันเดียวตีอันเดียว
เดี๋ยว
ระวังเด้อระวังมือเด้อ
พี่จะปล่อย
เอาเลย
ในกล้อง ปิดกล้องยัง ยังไม่ปิด ไอ้ปาน เออ
ครับครับอาจารย์
เป็นไงล่ะโธ่
โอ้ เบิร์ดจัดแล้ว ดูกับรองเท้าเบอร์ 42
นี่
ใช้สวยอยู่
สวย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 
ครับ
ตัวแรกเสียเบียร์เขาบอก
เอามาเลยมาเดินมากินเลย
ยังไม่แนะนำ
ถ้าเป็น
ครับนี่มากับเรือไตไก่นะครับไตไก่
สวัสดีครับ
นี่ไตเบิร์ดไตแห้ว
ครับปาจานครับ แต่แห้วรอมาก่อน
สวยสวย ติดตามไปครับผม
เกี่ยวเหยื่อลงเลยฮะ
ได้ข่าวว่าข้างหลังโดน ช่วยลุ้นหน่อย ช่วยลุ้นหน่อยมาแล้วสายไก่มาแล้ว ไอ้จับ สุดสวย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
น้ำเริ่มได้
น้ำเริ่มได้ปลาเริ่มกิน โอเคติดตามกันไป ด้านหน้ายังเงียบกริบ
เดี๋ยวเรามากันสองคนนะใจนะ
เสียเฮามาแล้วเสียเฮา
อุ้ยไอ้สัส
ต่อเลย
ระวังระวังพี่อย่าไปจับมันกัดเอาลบออกมาดิ
โอ้ไอ้ป๊อกนี่
ป๊อกเนี่ยอันตราย
สากป๊อก
การนี้ เนื้อเบ็ดก็เกี่ยวมือ ขี้ผ้าวะเฮ้ยมันจะกัดกูเลย
ระวังนะ
ทำเป็นเล่นนะฟัน
มาแล้วสายไก่จัดให้อีกแล้ว
เดี๋ยวแม่งโดนแย่งอีก
สมุไรพ่อลูกอ่อน
ซื้อหาเอ้ย
โอ้ไอ้จับโชว์หน่อยโชว์หน่อยน้องปันหันหน้าหน่อย โอเค เดี๋ยวสู้กันต่อ เฮ้ย ทำอะไรอะหลังเรือไอ้คนเนี้ย เอ้ไอ้คนเนี้ย
เดี๋ยวดู
ไอ้คนเนี้ยไอ้คนเนี้ย
เดี๋ยวเตรียมกล้องไว้ถ่ายได้เลย
เอ้ย เอาแล้วพี่ตีมาแล้ว
หมดล็อกแล้วเว้ย
ใช่ ตัวใหญ่ กดอย่างเดียวเลยเว้ย
พี่ตีมาแล้วพี่ตีมาแล้ว
อย่างเดียวเลยเว้ย
เดินทางไกลมาตั้งไกลแสนไกล
เดี๋ยวหลังดังกว่า
ไอ้100 กรัมพอวะ
พอ
โอ้โหกด
ชอบนะ
100 กรัมกับผมเนี่ยน้ำมัน
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบเด้อ
รีบไปดูลูก
รีบปัตตพิม
ปลาอะไรวะทำไมมันกดอย่างเดียวเลย
หมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมาสู้ขึ้นมา อย่าปล่อยอยู่นานเดี๋ยวไอ้สากมันแย่ง
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิ
นี่ปลาอะไร
อ๋อ
ไปเลย ค่อยปล่อย
มีเหยื่อไหม
มันไม่ขึ้นนู่นหรอกบึก
นู่นหมึกขึ้นมานั่น หมึกวิ่งเป็นแถวเลย
ลุงนก็ได้ลุงนก็ได้
อ๋อ สองคันสองคัน ช่างพลช่างพล พลพี่ไอ้น่าจะพันกับของตะพล
พันของพี่ว่ะ
เออเอาหมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมา
พลปล่อยปล่อย
ปล่อยนะ
เออ
ปล่อยมา
แสดงของติงของพี่ตี
ปลาวิ่งเลย
อ๋อปลา
ไอ้เปียไอ้เปีย
ยกเลย
อันน่ะ
พัน
พันเดียวพันเดียว
ดึง
นึกว่ามันดึงอะไร
ไอ้เปียเลยไอ้หม่อมวะนี่หน้าหม่อม
กระมู
หมุนไอ้นี่ใช่
พี่ต้องผ่อนของพี่ลงมา
โอ้ยเปี้ยเว้ย
โอ้
เอ้ยตกสมควรเลยเลย
ประสบความสำเร็จแล้ว
ดูเดียวพอจะปวดน้ำปลาแดงน้ำตรงหลังเลย
ใช้สวยๆครับ
โอ้โหไม่มีหลุด เบ็ดสองตัว
ครีม
งัดดู
ค่อยๆแกะตัวนั้นบานโอเคติดตามกันไปครับ
โอ้แล้ว
หรือไง
ยัง
ย้อนสอน
หลุดไปแล้ว
โอ้
จะดูกล้อง
กลัวกล้องอยู่ว่ะ
<laughs> ไม่ทันแล้วเป้เอ้ยเราก็วัดผิดแล้วนะเมื่อกี้
ลองดึงขึ้นมาดู
เอาใหม่
ไม่ไหลแล้วนี่ว่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนตะกัวอีกหน่อย
โอ้ลูกเดียวพอมากหน่อยก็ได้
ใช่น้ำไม่ไหลแล้ว
ลูกเดียวก็เลยกินเลย
ถ่ายยังลูก
ครับ
เร็ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย5 โล5 โล
เออใหญ่ครับใหญ่
ช่างบ่อยๆช่างบ่อยๆ5 โล5 โล
สอกมาเหมือนกัน
หนึ่งศอกไปล่อได้หนึ่งศอกนะ
ไม่รู้ว่าสายไก่โดนหมึกแล้วนะ
ดูหมึกดูปลาครับ
โอ้โหชิบหายไปวอดเลย ขึ้นมาไอ้เปียไอ้เปียเปียเดี๋ยวบอกนะกะเพรา
อุ้ย
ไอ้เปียเปีย
เปีย
ตัวใหญ่ว่ะตัวนี้
เฮ้ย
ใหญ่ว่ะ
ไอ้
ไม่ใช่
ไอ้โซะไอ้โซะ
นึกว่าสร้อยมา
ต้องวิ่งไม่ตาย
ดูหมึกครับหมึก
กูล่อของใครมาบ้างวะนะ
ดูหมึกซอก
เดี๋ยวใครจะดึงเบ็ด
ผมเลย
เพิ่งดึง
ปลดปลาก่อนปลดปลาก่อน
ผมไปด้วยกุ้ง
เดี๋ยวขอถ่ายนั่นก่อนแป๊บนึง
เอากุ้งไปติดใครวะ
ไปหมึกซอก
พี่ไก่โชว์หน่อย
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
มากินโยหรือกินอะไร
โอ้มันกินเข้าปากเลย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้โหแล้วผมไปติดของใครวะเนี่ย
โอ้โห หมึกซอก
ครับวันนี้ไต่จัดเองเลยครับหมึกซอก
เฮ้ยกูติดอะไรวะ
ขอบคุณครับ
มันจับจริงๆเนาะ
เฮ้ยพี่เราขึ้นนี่ โอ้ยแหมเล่น
พันงง
ดึงหน่อยดึงแข็งโตเลย
สู้เลยสู้เลยสู้เลย จะพันของผมบอกว่า
มีลั่น
น่าจะตัวเท่าไอ้ชัยเลย ตัวนี้หนักกว่าทุกตัวที่ผ่านมา
มาแล้วพี่น้องมาแล้วคนนี้ตี ตีประทาย
โอ้ยลอกลั่น
ลอกลั่น เบิดลอกสวรรค์เลย <laughs> อาเป้
โอ้ยลุงไม่ได้ถ่ายรูปเลย นี่อยู่ในอัลบั้มของลุงเลยให้เป้ถ่ายให้หน่อยวะ โทรศัพท์
เป็นขั้นงงขั้นงงพี่น้อง ขั้นยังงง
คันใหญ่นะเนี่ย
ปลาอย่างไส้
วันเห็นอยู่ครับ โซะโซะ เฮ้ยไอ้เก๋า เก๋าใหญ่ โอ้โห
เฮ้ย
หางดอกหางดอกหางดอก
ซีอิ๊วแล้วเนี่ย
มันแห้งมันแห้ง
หางดอกหางดอก
ถ่ายรูปหน่อยวะ มีภาพกับเขาหน่อยสิ
หางดอกหางดอก
ฟันมันคมไหมนะโอ้โหอย่างคมเลย ไอ้ที่จับปากก็มี
เออ
เหมือนหมึกว่ะ
เปิด
เฮ้ยผมเหมือนหมึกว่ะตาย
เก๋าครับเก๋า
อะไรครับ อะไรอ่ะ
ไปมึก
ปลา
เดี๋ยว
เอากูไม่กินของกูเอาขึ้นก่อน ไม่ใช่ซื้อแล้วน่าจะพันแล้ว
เก็บยัง
โอ้ลูกยังไม่อยู่แล้วว่ะ
โอ้โห อย่างสวย ใจไก่จัดให้
แดงสองตัวเลย
ปลาเก๋าเยอะเว้ย
นี่ปลาเก๋าอีกตัวหนึ่ง โอ้โห หางดอกหางดอก
ดอก
เข้ากอง
อันนี้หางดอกหางดอก
เนี่ยสวยเลยตำแหน่งเรือ
โอเคติดตามไปครับผม
มาหาแน่มึงมาหาแน่ เนี่ยมือตัวดู
มาแล้วโยกมาแล้ว
อัดอย่างเดียวเลย
อัดอย่างเดียว
เฮ้ยเป๊ะเป๊ะ
โอ้จับใหญ่
โอ้อะไร
ปลาดิ
ผมอ่ะ
เดี๋ยวเขามาฮะ
กินแล้วกินแล้ว
โอ้โห
โอ้แดกเกินเลยกูว่านะเฮีย
เบียดสองตัวเหรอ
เดี๋ยวมันก็คายออกมา
ไอ้ครีมตัวนั้นเนี่ยตัวครีม
กินแดง
ที่ตกปลาปลาปลาแดง
ไปนู่นแล้ว
นาก็มีที่ตกหรอกลูก นอกจากจะโดดน้ำลงไปจับเอา
มองเห็นว่า โอเคเดี๋ยวติดตามไปครับผม
มันหนาวได้ยัง
อ๋อมองไม่เห็น <laughs> ไกลเดี๋ยวเขาถ่าย เดี๋ยวเห็นเห็นอยู่เว้ย แจ้งแล้วพี่น้องเอ้ย ขอบฟ้าสีแดงแล้ว คุณส่วนขุนมันท่มเฮายังของออกหยอกอยู่นี่ ขุนมันท่ม บรรยากาศ ดีดี
เอากับหนาว
หนาวก็หนาวน้ำก็ไหลแห้งแห้งแต่กลัวเครื่องกิโลหอดพื้น <laughs> ตาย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  ล่อน้ำเบาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ว่าท่านนี่มีปลากินหรอก
ใครเนี่ยในตะกร้า
นี่
มีปลาอะไร
มันก็ได้ โตหนึ่ง ในเสาร์นี่เนาะ บรรยากาศ งามๆ <laughs> แสงเริ่มจ้า
ขนลอยขุนคลองกันเลย ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเหี้ยไม่ไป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  ไอ้สัตว์ดึงแรงด้วยเมื่อกี้คันงุ้งเลย
อะไร
โดน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้
ปลาแดง
ใหญ่ใหญ่
จะแดงจะดำมาหมดแล้ว
ใหญ่ใหญ่ตัว
ปลาเพี้ยเหรอ
โอ้ดูการนั่นเลย โอ้ไซส์10อ่ะ
<laughs> ใส่10 ตัวโล
10 ตัวขีดเลย
ดีหมดเลยไม่ได้อ่ะ
มา
แดง
ปลาแดง
กินอย่างเงี้ยรู้เลยปลาแดง
เรื่องเก่ง ไม่ธรรมดา
สวยสวย
นะมองเห็นปลาข้างล่าง
เออ
ตั้งแต่เช้ายันสาย
โอ้โหปลาขีครับปลาขี
ปลาเพิ่งกิน
กินได้หลายตัว
นั่นเลย
หลุดละ
รู้แล้ว
ยัง
หยอกหยอกหยอก
ปลาขีครับ
ตัวเล็กมากเลยเนี่ยไม่สู้เลย
เฮ้ยพลน้ำอย่างงี้จิกหมึกไม่จิกหมึกวะ
โอ้ยหลุดไปแล้วอย่างเงี้ย
จะหลุดได้ไง
เอ้ยนั่นไง งัดปิวเลย
ตัวลอยเลย
ระดับเซียน
ระดับเซียนเป้อ่ะโชว์หน่อยดิ
ไม่โชว์ไม่โชว์
<laughs>
เก็บไว้กินนั่นแหละ
โอเค เป้เลยเว้ย
ตายเลย
เยี่ยมมา1,500ซื้อของทั้งหมดเหลืออยู่900ซื้อมาบูดอีก
ซื้อมาบูดไม่ได้แดก
อุ้ย อุ้ยต้องดันหลังเลยอุ้ยหวานไหมเปล่าหวานเจี๊ยบไปเปล่า ติดไหมเนี่ย เดี๋ยวพอตะกั่วขึ้นมานะมันพอมันพ้นน้ำแล้วหลุดพอว่า ตัวใหญ่ด้วยโอ้โหมีไซส์
ปลาแดงล้วน
โอ้ยหายแล้ว
ขี้ตานั่นน่ะลอยมา
หายไปแล้ว
มันน็อกกันเลย
ที่ตะวัน
เอาขึ้นมา โอ้กุ๊ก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 หวานเจี๊ยบโอ้ยตัวใหญ่เว้ย
โอ้
มาเลยสยโยกเลย
เออ
เฮ้ยนี่มันกินกลางน้ำเลยวะ กินตัวกลางเลยเว้ย เอาไปแค่หน่อยดิ
โยนหมดแล้วปลาไม่กินสักที อันนี้คือฝึกใหม่นะครับ
อีกคนนึงก็นอน ตื่นมาก็มามัดเบ็ด
อันนี้ฝึกหัดนะครับ
ไม่ยอมตกเลย
นะครับวันนี้ครับปลาลงทะเลครับโอ้โห
โอ้โห
ลงมาแดงเลย
ยกคันในลูกจะไม่เยอะนะยกคันขึ้น ไว้หน่อยก็ได้เออเดี๋ยวโดนเด็ด
แม่งกินอะไรท้องป่อง
เอาไหมซูซูกิอ่ะ
ขยับขยับเอาเบ็ดขึ้นเฮ้ย
ยาย
อย่าขยับอยู่เฉย
เอาจะหลายมีปลาจานแล้ว
ๆเพิ่งเอาลงนะ
บรรยากาศครับ สายๆ7-8 โมง7 โมงกว่าๆเนาะ8 โมงครับเรื่องกระแดดการทะเลบ่มีหยังเลย ติดตามกันไป
สั้นผมมั้งเลยนะ
หวานหวานเจี๊ยบ
ท่าน
เออมันวิ่ง
ช่วงชุลมุนทายว่าท่านครับ ขึ้นมาเลย
ปลาวิ่ง ปลาวิ่งปลาวิ่ง
ข้างหลังก็โดน แต่ว่าไปทายไปไหนเนาะ
วิ่งรวบสายเลย
ไอ้จับมันกินกลางวันใช่
เป้โดนอีกแล้ว
ผมยังไม่ถึง
รูดเหรอ
ไม่รูดหรอกย้อนสอน
เอาขึ้นก่อนดีกว่า
ช่างพลเป็นไงช่างพล
จะลงก็เขาติดพันไม้กันเนี่ยก็ขึ้นอีกแล้วนะยังไม่ได้ลงอะไรเลย
สู้อย่างเดียวเลยตัวนี้
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ไม่ใช่เก่าแล้ว ปลาอะไรไม่รู้
เป้โดนอีกแล้ว
อุ้ย
มันหลุดนะ
ไอ้ ซก
โซ่ใหญ่
เขาใหญ่กิน
ใหญ่นี่ไซส์นี่เลย
มาครับมาครับลุงชาย ล่อไซส์ใหญ่แล้วครับ ดูชมหน้า
ชมหน้าครับ
ดู
โฉมด้วยหน้ามีโฉมด้วยเหรอ
ดูครับมาดู
ดาล้อไซส์ใหญ่ครับมีดูโฉมหน้าเขาครับนี่
อินซีป่ะครับ
คนใหม่นะครับเพิ่งจ้างมาเป็น
ตากล้อง
ตากล้องประจำตัวครับ
สู้ไหมสู้
ดูกัน
สู้ ไม่สู้
มางัดขึ้นมา
ขึ้นมากลางน้ำไม่สู้แล้ว
อะไรนี่
ไอ้
ซก
ซาบิกิเหรอ
ซาบิกิใส่เหยื่อ
ซูซูกิซูกิได้ เด็ดเลย
โอเค
ผิดหวังว่าซื้อซูซูกิมา3 อัน3แผงใช้ได้เลยว่ะ
ของใหญ่ได้อย่างนี้แหละ
ไม่ดิ้นด้วย
อะไรเกี่ยวกับใครเนี่ย
ใส่ร่อย
อ๋อมันไม่เกี่ยวของผม เดี๋ยว
มานี่ไอ้ซกใหญ่เนี่ย
ครับครับ
ไม่สู้ หลุดแล้วมั้ง
ไม่รู้หรอกขึ้นเร็วๆเดี๋ยวไม่พันนะเขา
ปล่อยไม่ได้อัดถึงเนี่ย
วิ่ง
อุ้ยฉลาม
หลาม
น้ำอะไร
ฉลาม
คือตัดสิ
ล
งไว้เหรอ
สวิงอ่ะ
เอาสวิงตัดสิพ้น ก้มดีๆนะลูก
มันกินสองตัวเลยเหรอ
ไปเบียดให้พ่อเดี๋ยวมันหล่น
พ่อกับลูกทำมาหากินช่วยกันทำมาหากิน โอ้ปลาแดงก็ติดประตูแล้ว
แน่นอนเป็นไงสองตัวด้วย
โอ้มันติดสองตัวเลยเหรอ
ปลาแดงอย่างสวยเลย
ไอ้เหี้ยไม่ธรรมดานี่หว่า
สุดยอดด้วย
ตาใครตัวใหญ่กว่ากัน มาเลือกปลาแดง
โอ้ไหน
โอ้โหสุดยอดครับปลาแดงโอ้โหเล็กสุดในวงเอาไหมนี่
ตัวนิ้วมือ
เดี๋ยวมันมาอยู่แถวนี้นะ
สุดยอดครับ
เก๋าครับเก๋า
เก๋าเก๋าหางดอก
สวยครับ
ไอ้เก๋าตุ๊กแก
เก๋าตุ๊กแก
อุ้ย
นู่น สลามวิ่งอยู่นู่นเหาสลาม
ฉลามด้วยเหรอ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เหาสลาม
ได้ไอ้เหาช่อนน่ะ
เอา กินดิ
เขาก็เรียกเหาสลามเหมือนกัน
เหรอ
ไม่กินอ่ะ
ทีมอยู่ไหนเป้
ได้เวลาเก็บของกลับบ้านแล้วหิวข้าว
เดี๋ยวเสีย3,000ด้วย
เดี๋ยวค่อยไปดูยอดกันบนฝั่งนะครับ ม่วนว่าพี่ตีไหม
นวล
เป้
ยอด
เป้สนุกไหม
สนุกมากเลย
สนุกมากเลย
มาเด็
นอนใช่ไหม <laughs> ไอ้พลเป็นไงบ้าง ฮะ ก็ดี คืออะไรก็ดี
เดี๋ยวตกให้ดูเดี๋ยวตกให้ดู
นี่เดี๋ยวตกให้ดูเดี๋ยวตกให้ดู
อะไรวะ
เดี๋ยวเดินทางเข้าฝั่งสักพักหนึ่ง แล้วก็ ไป ดูยอดที่เราได้กันเราได้อะไรมาบ้าง ก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆ2 ชั่วโมง โอเคครับเดี๋ยวเจอกันบนฝั่ง
เนี่ย
ถึงบ้านแล้วก็ร่างหนึ่งพี่น้อง เนี่ยปลาอะไรประมาณนี้แหละเนาะ เดี๋ยวสิได้ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเด้อขอบคุณที่รับชมและติดตาม คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ